Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงอง สนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไร อยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมก็เช่นเคยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตามเราก็จะทำการจัดออกมาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ด fight Vanguard ภาษาไทยโดยในวันนี้ครับผมก็จะเป็นแนวทางการจัด deck ของ clan Aqua Force ที่มีของเสริมมาจากชุด BT13 นั่นเองนะครับผมก็เป็นสายมังกรคลื่นสีคราม Tetra-drive Dragon นั่นเองซึ่งก็เป็นสายที่ได้รับความนิยมในการเล่นตอนนี้สูงมากเพราะความสามารถที่ค่อนข้างจะโดดเด่นแล้วก็มีความสามารถในการ stand ตัวเองได้รวมถึงรูปลักษณ์ที่ดูสวยงามดูเท่ใบนี้จริงเป็นใบที่แบบว่าเอ้ยมันน่าจับต้องน่าหยิบมาเล่นแน่นอนครับผมวันนี้ก็จะมาทำเป็นแนวทางการจัด deck ให้ดูกันว่าพี่ชินใส่อะไรแล้วก็มี combo อย่างไรบ้างนั่นเองเพียงแต่ว่าก่อนจะไปดูกันนะครับผม ผมต้องขอบอกเหมือนเช่นเคยเลยก็คือนี่เป็นเพียงแค่แนวทางการจัด deck เท่านั้นนะครับผมไม่จำเป็นต้องจัดตามหรือว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบตรงไหนสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยเพราะนี่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นก็ให้ดูไว้ก่อนเผื่อแบบไม่มีไอเดียเราค่อยเอาไปปรับปรุงต่อยอดในสไตล์ของตัวเองนั่นเองนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าพี่ชินใส่อะไรไว้บ้าง เกรดศูนย์กันเลยนะครับผมเราก็จะใส่นักเรียนอาหารเอลิกจ้าเพราะว่าเอาไปเล่นคู่กับเพนกวินนั่นเองบอกไว้ก่อนเลยว่าพี่ชินจะซีเรียสเรื่องของการหาตัว break ride มาเล่นมากๆนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ตัว break ride มาเล่น combo มันจะดูไม่รุนแรงจะแบบดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่จึงใส่ตัวนี้ไว้เพื่อเร่งหาเกรด3นั่นเองนะครับผมไออย่างนึงก็คือจะได้ไม่สกูเกรดด้วยแต่ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วใช้ skill ของเอลิกแล้วไม่เจอตอนนั้นคือจะขึ้น Tetra-drive ก็ต้อง ride ละอันนั้นก็คือแล้วแต่ชะตากรรมนะครับผมมาดู trigger บ้าง trigger ใส่ stand นะครับผมมาทั้งหมด6ใบ ทำไมถึงใส่ stand มาด้วยนะครับผมปกติเห็นใส่แต่คลิกับดอไม่ใช่หรอเพราะว่าพี่ชินมองว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมีคนรู้วิธีรับมือ Tetra-drive แล้วปกติ Tetra-drive ตีไปครั้งแรกเราก็มักจะไม่ boost จริงไหมก็ตีไปเอา trigger เฉยๆฝั่งตรงข้ามก็จะกาดหรือไม่ก็ปล่อยมาเฉยๆนะครับผมแล้วพอมันลุกขึ้นมาตีครั้งที่2แบบตีครั้งสุดท้ายอย่างเงี้ยเขาก็จะปา PG มาซึ่งณจุดๆนี้เนี่ยต่อให้ได้ critical trigger 2ใบมันก็ไม่มีประโยชน์จึงใส่ stand trigger มาเสริมในเรื่องของการจ่าย trigger ให้ stand แล้วมีโอกาสตีต่อได้อีกหรือแม้แต่บางครั้งนี่ที่แบบว่าเอ้ยตัวไททัลเอสซาตัวตีลูกอะไรของอะไรเนี่ยมันไม่ขึ้นจริงๆนะครับผมไอ้ stand trigger เนี่ยมันก็ช่วยเราได้เหมือนกันดังนั้นจึงใส่ stand trigger มาตามสไตล์ของพี่ชินนั่นเองนะครับผมแต่ไม่ต้องจัดตามก็ได้นะนี่เป็นสไตล์พี่ชินเฉยๆ มี Critical Trigger Super Sonic Sailor นะครับผมที่มาช่วยในเรื่องของการหงาย damage เพราะว่า deck นี้เนี่ยตัว Tetra-drive กิน counter blast มาก ใช้ประมาณสัก 2 ทีก็หมดแล้ว ยังมีตัวเอลิกอีกนะครับผมบางทีจับพลัดจับผลูเนี่ยต้องใช้ counter blast เพิ่มตัวนี้ช่วยได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมี Draw Trigger กับ Battle Siren มาริกานะครับผม ตัวนี้สารพัดประโยชน์จริงๆ เพิ่ม soul ให้เพนกวินถอด soul blast 2แล้วก็จั่วหนึ่งก็ได้นะครับผม หรือว่าจะแจกพลังสามารถในพวกแบบตีและลุกก็ได้ อย่างเช่นไททันไอซอลอย่างเงี้ย มันช่วยได้เยอะมากๆนะครับผมใบนี้ก็ใส่มา 3 ใบนั่นเอง และก็จะมีสุดท้ายก็คือ heal 4ใบนะครับผมไม่ใส่ไม่ได้เนาะ นี่ก็จะเป็นเกรดศูนย์ทั้งหมดที่พี่ชินใส่นั่นเองนะครับผม ก็จะมีCri 3 Draw 3 heal 4 และที่เหลือก็เป็น stand นั่นเองนะครับผม โอเค ต่อเนื่องมาด้วยเกรด1กันเลยนะครับผมก็จะมีใส่ เพนกวิน3ใบนะครับผมเพราะว่า deck นี้นะเนี่ยไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการต่อ boost มากนักนะครับผมตัวอะไรขึ้นก็ต่อ boost ไปเน้นจำนวนครั้งในการโจมตีให้ถึงนะครับผมต่อหลัง van ก็ไม่ซีเรียสเลย แล้วก็สำคัญมากในการเร่งจั่วเพราะว่าในการเล่น combo Tetra-drive เนี่ยเราต้องมีการ์ดเรียกได้ว่าแทบจะ full board คือทุกช่องต้องมีอ่ะไม่งั้นมัน combo ไม่ขึ้นหรือว่า Tidal Assault ไม่ขึ้น หรือว่าตัวเล่นอื่นๆไม่ขึ้นอย่างเงี้ยไม่มีก็ไม่ได้ ดังนั้นจึงใส่เพนกวินมาเร่งจั่วหนักๆครับผมต้นเกมมาจะต้องได้จั่วสักหนึ่งใบอย่างเงี้ยเร่งจั่วไปเลย แล้วก็จะมีตัวตีง่ายๆนะครับผมกับ Brave Shooter กองโจรใส่มา 3 ใบเช่นเดียวกัน PG ใส่ 4 ใบนะครับผม และสุดท้ายก็คือตัวเรียกได้ว่าแบบตัวพลิกเกมแห่งปาฏิหาริย์นั่นก็คือ Will Assault นั่นเอง ที่มาช่วยใน step ที่ว่าเราไม่มีตัวตีและลุกหรือตัวตีสลับ ตัวนี้ช่วยได้มากจริงๆนะครับผมกับ Will Assault นั่นเอง ต่อด้วยเกรด 2 จ้าเกรด 2 จะเน้นตัวที่ตีง่ายๆนะครับผมตีง่ายตี pure ๆไว้ได้ก่อน ก็จะมีไททันแห่งปืนลำแสงใส่มา 3 ใบนะครับผมใส่ 4เอาเวลาต้นเกมมันไม่ค่อย work ไง Brave Shooter ปืนคู่ตัวนี้มันตีกดต้นเกมได้โหดมากครับผม รวมถึง Tidal Assault ซึ่งเป็นตัวทำให้การโจมตีเราถึงครั้งที่เราต้องการนั่นเอง ก็ใส่มา 4 4 แล้วก็ 3 มีแค่ตัวไททันที่ใส่แค่ 3 เท่านั้นเองนะครับผม และสุดท้ายก็คือเกรด 3 จ้า ก็จะมี Transcall Dragon ใส่มา 4 ใบนะครับผม และก็มี Tetra Drive Dragon อีก 4 ใบนั่นเอง เป็นพระเอกในการปิดเกมนั่นเองนะครับผม คราวนี้คำถามก็คือจะมีรูปแบบในการเล่นอย่างไรนะครับผม เรามาดูกันดีกว่า เดี๋ยวขอหาตัวเริ่มก่อน ตัวเริ่มครับผมก็จะเป็นเอลิกเช่นเคย แน่นอนว่าต้นเกมเราก็ ride อะไรได้ก็ ride ลงไปนะครับผมเจอ PG ก็ ride นั่นเอง ทีนี้แล้วก็ตบตีตามปกติ พอช่วงเกรด 2 นะครับผมก็พยายามดูบนมือว่ามีเพนกวินไหมนะครับผม ถ้าจังหวะนี้มีเพนกวินก็สามารถใช้ combo ของเอลิกกับเพนกวินได้ก็ counter blast 1เข้า soul แล้วก็หาเกรด3มีไม่มีไม่รู้ละแล้วเดี๋ยวลงเพนกวินมา blast 2.1 ต่ออยู่ดี อันนี้ก็จะเป็น step ปกตินะครับผม เนื่องจากที่เราใส่ stand แล้วก็ใส่ตัวตีง่ายๆมาเยอะนะครับผม ดังนั้นเนี่ยเราจะมีพวกหน่วยตีง่ายๆค่อนข้างจะเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Brave Shooter ปืนคู่นะครับผม หรือแม้แต่ Brave Shooter กองโจร ซึ่งพวกนี้ใช้งานง่ายมาก อาจจะเอาข้างนี้ตีไปก่อนก็ได้ 10,000 แล้วจริงไหมแล้วก็ข้างนี้ตีตามนะครับผม ข้างนี้ไม่ซีเรียสเรื่องของการได้พลังบวกเพราะเดี๋ยวมีดี trigger ก็แจกอยู่ดี หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนลงเพนกวินเราลงข้างๆก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่ combo นะครับผมอาจจะตีครั้งที่1ก็ได้ หรือว่านี่ตีครั้งที่2ยังไงก็ได้แล้วแต่เพราะว่าอันนี้เนี่ยไม่ได้กะเอา skill อยู่แล้วตีครั้งที่1ตีครั้งที่2แล้วก็ตีครั้งที่3ก็ได้นะครับผมตีตามปกติ แต่ว่าจะเน้นลงมาตีกดคู่แข่งเรื่อยๆเพราะเราจะพยายามให้คู่แข่งเนี่ยเสียเลือดให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้เราจะเน้นกดมือให้คู่แข่งต้องลงมากาดเราเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมทีนี้ก็เล่นตามปกติไปเรื่อยๆนั่นเอง เพราะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี Transcore Dragon นี่คือจะอุ่นใจมากคู่แข่งจะกลัวการ break ride เรามากนะครับผมแล้วก็สามารถกดดันคู่แข่งได้ดีด้วยจะแบบประมาณคู่แข่งไม่กล้าปล่อยให้เราเสีย damage เนี่ยกลัวโดน combo นะครับผมในจังหวะนี้เนี่ยถ้าเกิดมีTidal Assault ขึ้นมาเล่นก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับผมเราก็อาจจะเอา ข้างนี้ตีไปก่อนก็ได้ แล้วก็ van ตีตามนะครับผมได้ trigger อะไรก็แจก Tidal Assault ก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิด Tidal Assault ตี van แล้วมันจะลุกได้ไงสมมติทำให้ดูดีกว่านะครับผมคือ Tidal Assault นี่เป็นตัวที่ต่อ combo ได้ดีมากๆ จะเอาไปตีก่อนหรือตีทีหลังก็ได้ แต่ในกรณีนี้จะเสนอการตีทีหลังให้ดูนะครับผมเอา Blade Shooter ปืนคู่ตีไปหนึ่งทีก่อนก็12,000จะตีอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับผมคราวนี้ เอา Transcore ตีตาม สมมุติว่าเราเช็คได้ trigger นะครับผมจะเช็คอะไรก็แล้วแต่สมมติเช็คได้ heal สักหนึ่งใบละกันอีกใบหนึ่งก็เช็คแป๊กๆไปนะครับผมแล้วก็พลังทุกอย่างแจกครั้งนี้จริงไหมตัวนี้ก็จะบวก 5,000 เป็น 14,000นะครับผมคราวนี้เราก็แล้วแต่เราเลยเราจะ 14,000บวก 7,000 ตีเป็น 21,000ใส่ van ก่อนก็ได้ เพื่อกด damage เขาจากนั้นตีเสร็จปุ๊บมันก็จะลุกขึ้นมา พลังลด 5,000 ก็จริงนะครับผมแต่ว่าเราก็ได้ trigger บวก 5,000 ไงมันก็จะเป็น 9,000 เท่าเดิม ทีนี้เอา 9,000 นี้ตีข้างก็ได้นะครับผมตีตัดข้างได้หมดเลย ไม่จำเป็นต้องเอาตัวนี้ตี van ในครั้งที่ 2 นะ มันไม่ได้บังคับตี van ตลอดจริงไหมเพียงแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะลุกต้องตี van ดังนั้นนะครับผมตัว Tidal Assault เป็นตัวที่ต่อ combo ได้ดีมาก แจก trigger ให้มันได้สักหนึ่งใบอ่ะมันจะแสดงความสามารถได้เยอะมากๆเลย ครั้งที่ 1 ก็ boost ต่อตี van ไปก่อน ครั้งที่ 2 ก็ตีข้าง หรือบางคนจะเล่นอย่างนี้ก็ได้ เอา14,000ตี van ก่อนก็ได้ให้เขากลับมา 5,000 ลุกแล้วตีซ้ำอีกรอบ16,000ก็ให้การอีก11,000ก็ได้เหมือนกัน แบบว่าขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการให้คู่แข่งเสียเลือด หรือเราต้องการให้คู่แข่งเนี่ยกดดันให้กากกัดการเราเรื่อยๆ อันนี้ก็คือแล้วแต่เราจะพิจารณาละกันนะครับผม นี่จะเป็น step ของ Tidal Assault นั่นเอง ส่วนมาก Tidal Assault เราจะมาไว้ตีทีหลังนะครับผม ทีนี้ ทีเด็ดมันก็อยู่ที่การ break ride ด้วย Tetra-drive นั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดเราเสีย damage แล้ว break ride ทีนี้สนุกแน่นอนเดี๋ยวขอเติมบอร์ดนิดนึงนะครับผมสมมติบอร์ดเราเป็นอย่างนี้ละกัน ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับผมใช้งานได้ดี คราวนี้แน่นอนว่า Tetra-drive เนี่ยมันต้องตีให้ถึง 4 ครั้งเนาะ เรามาดูวิธีการทำให้มันแสดงประสิทธิภาพที่สูงสุดดีกว่านะครับผมเราอาจจะตีครั้งที่ 1 ด้วยตัวนี้จริงๆตัวนี้จะมี boost หรือไม่ boost ก็ได้แล้วแต่สมมตินี่ตีครั้งที่ 1 ใช่ไหมครับผม ตีครั้งที่ 2 ตรงนี้เนี่ยจะ boost หรือไม่ boost ก็ได้ สมมติพี่ชินนะว่าเขามี PG อ่ะงั้นเดี๋ยวตี boost แรงๆไปเลยละกัน เดี๋ยวครั้งที่ 2 มาเจอ PG อยู่แล้วเลยไม่ซีเรียสอะไรแบบนี้ หรือว่าถ้าเกิดเรา break ride เราจะตีแบบไม่ boost ก็ได้อะแต่เนื่องจาก turn นี้ break ride เนาะงั้นตีแบบไม่ boost ละกัน อย่างน้อยคู่แข่งต้องทิ้งหนึ่งใบบนมือก่อนแล้วไม่งั้นเขาการ์ดไม่ได้ใช่ไหมครับผมหรือแล้วจะโดนคีย์เยอะๆด้วยดังนั้นก็จะเรียกการ์ดได้หนึ่งใบแล้ว แล้วเขาจะปล่อยหรือจะอะไรกันแล้วแต่ แล้วก็ได้ trigger เช็คเลย 1 2 ยังไงก็ได้นะครับผมสมมุติว่าได้ trigger ได้ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะได้อะไรได้ stand ก็จะดีมากตัวนี้จะ stand มาตีต่อได้ด้วย สมมุติว่าไม่ได้ stand ละกันสมมุติได้ draw มาสักหนึ่งใบละกันนะครับผมเราจะเอาพลังแจกให้ข้างไหนก็แนะนำว่าแจกให้ข้าง Tidal Assault จะได้บวก 5,000 ไว้ก่อนจริงไหม ตีครั้งที่ 2 แล้วนะคราวนี้ตีครั้งที่ 3 นะครับผมจะ boost หรือไม่ boost ก็ได้สมมติพี่ชินไม่ boost ละกันก็จะตีเป็น 14,000 เข้า van เขาก็ต้องการ์ดเนาะหรือจะไม่การ์ดก็แล้วแต่ แล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ ตีครั้งที่ 3 แล้ว แล้วก็ตีครั้งที่ 4 คราวนี้ boost ไปด้วยเลยก็ได้ แล้วจะตี van ตีข้างก็แล้วแต่คู่แข่งก็ต้องการ์ดอีก แล้วก็ค่อยลุกขึ้นมาใหม่ตาม skill ของเขาคว่ำ2ทิ้ง 2 ลุกขึ้นมา ทีนี้แน่นอนว่าเราสามารถตีครั้งที่ 5 ได้นะครับผมก็ตีครั้งไปเลย ตีครั้งนี้เสร็จปุ๊บ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสนะครับผมเช็คได้ stand trigger มันจะส่งผลทำให้แบบข้างๆเนี่ยลุกขึ้นมาตีต่อได้นั่นเอง ก็ทำให้คู่แข่งเนี่ยเอ้ยกดดันอีกมากๆนะครับผมว่าเอ้ยจะต้องโดนอีกแล้วอะไรอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยที่บอกว่าทำไมใส่ stand มาเพราะว่าบางทีเราตีครั้งสุดท้ายแล้วเขาปา PG มาเช็คได้อะไรก็ไม่รู้มันก็ไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าเกิดมีโอกาสเช็คได้ stand ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเช็คได้ heal หรือได้ draw มันก็มีประโยชน์นะที่จริง เพียงแต่ว่าแบบเราได้ stand มามันช่วย support ในเรื่องของการเพิ่มจำนวนครั้งในการโจมตีได้นั่นเอง คราวนี้เนี่ยมันจะมีบางกรณีที่แบบว่า เอ้ย เราหา Tidal Assault ไม่เจอนะครับผม ไม่มี Tidal Assault โชคร้ายมากเลย ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เรามี Will Assault ช่วย อย่าลืมนะครับเรามี Will Assault ช่วยอย่าลืม สมมุติว่าเราทำอย่างนี้ละกัน เราจะใช้ Limit Break 4ของ Tetra-drive นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ตีครั้งที่ 1 ไปก่อน จะตี van ตีข้างกันแล้วแต่นะครับผม นี่ตีครั้งที่1เนาะ นี่ก็เป็นการโจมตีครั้งที่2ถูกต้องไหมครับ ตัวนี้ไม่ boost นะ ตีครั้งที่2จากนั้นนี่ก็เป็นการโจมตีครั้งที่ 3 นะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าตีเสร็จเราสามารถกด skill Will Assault ได้คว่ำหนึ่งแล้วก็สลับสักแถวหนึ่งอย่างนี้ ตัวนี้ก็ตีต่อได้นั่นเอง แต่ว่าก็ต้องยอมตีแป๊กไปอะไรเงี้ยแบบว่ายอมแบบตีไม่นับจำนวนครั้งไป แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเจอสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยเราก็ควรเอาตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับผม เอาใหม่ทำให้ดูใหม่ทำให้ดูใหม่ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันต้องตัวนี้ตีตัวแรกนี่ครั้งที่1นะครับผมครั้งที่ 1 แล้วก็ตัวนี้ตี van ตีครั้งที่2นะครับผมตีครั้งที่ 2 แล้วนี่ก็ตีครั้งที่ 3 แล้วก็คว่ำหนึ่งสลับที่ แล้วนี่ก็ตีครั้งที่4แล้วก็ลุกขึ้นมาตาม skill ของมันแล้วจะตีครั้งที่ 5 หรืออะไรก็แล้วแต่นั่นเองนะครับผม แต่คราวนี้ก็จะมีสถานการณ์ที่ว่าโอ้ยโชคร้ายเหลือเกินเรียกได้ว่า Will Assault ก็ไม่มี Tidal Assault ก็ไม่มีนะครับผม อันนี้ก็คือชะตากรรมแบบว่าลำบากมาก โดนเผาโดนอะไรก็แล้วแต่ อันนี้เนี่ยคงต้องพึ่งสิ่งที่เรียกว่า Stand Trigger แล้วนะครับผม อ่ะตีครั้งที่ 1 ตีครั้งที่2ตรงนี้ถ้าเกิดเราเช็คได้ Stand Trigger ขึ้นมา มันจะ stand ตัวนี้ขึ้นมา แล้วทำให้เราต่อ combo ได้ แล้วก็ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 อะไรก็แล้วแต่นะครับผม แล้วก็สามารถลุกขึ้นมากด skill ความ ได้รอบหนึ่ง van ตีได้รอบหนึ่งประมาณนี้นั่นเอง ในกรณีที่เราเจอคู่แข่งที่เป็น Link Joker ซึ่งเราค่อนข้างจะเกลียดมากนะครับผม เกลียด Link Joker จริงๆนะทำยังไงดีล่ะ สมมุติว่าเราโดนล็อกไปสักข้างหนึ่งอย่างเงี้ยสมมติเวียซอนยังไม่ลง สมมติว่าเราโดนล็อกข้าง ข้างนี้แล้วกันนะสมมติโดนล็อกข้างนี้ไป จริงแค่นี้โดนล็อกหนึ่งข้างเนี่ยก็เหนื่อยแล้วนะ เพราะว่าจะทำให้ Tetra-drive เนี่ยตีไม่ได้นั่นเอง ดังนั้นอาจจะต้องพึ่งสิ่งที่เรียกว่า Will Assault คุงอีกแล้วนะครับผม มาดูกันดีว่าทำยังไงให้ work นั่นเอง เพียงแต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นกรณีที่สู้กับ Link Joker แล้วก็อาจจะต้องทำให้ Will Assault เนี่ยต้องอยู่เลนนี้เท่านั้นนะครับผมแล้วไปนี่อาจจะต้องเป็นตัวอื่นก็ได้ตัวนี้ก็ได้ยังไงก็ได้แล้วแต่มันต้องมีการแบบตีแป๊กเกิดขึ้นอ่ะสมมุติว่าเราอยากจะตีให้ได้ 4 ครั้งนะครับผมทำยังไงดีเราก็ต้องตีครั้งที่ 1 ก่อนละกัน อ๋อตัวนี้ควรจะต้องเป็น Tidal Assault ด้วยเปลี่ยนมันจะมีวิธีรับมืออยู่นะครับผมสมมุติเป็นประมาณนี้ละกัน เป็นประมาณนี้ละกัน มันจะต้องมี Tidal Assault ตัวหนึ่งช่วย แล้วก็ต้องมี Will Assault ช่วย คู่เนี่ยจะช่วย step ทำให้เราบอกว่าเจอ Link Joker ล็อกข้างหนึ่งแล้วเราไหวนะครับผมเพียงแต่ว่าก็ต้องลุ้นว่าเราจะวางบอร์ดได้อย่างนี้หรือเปล่าก็หนึ่งก็สลับที่นิดนึงละกันอย่างนี้ละกันนะครับผม ตีครั้งที่ 1 ไปก่อนเนาะก็ใน10,000จะตี van ตีข้างกันแล้วแต่ ตีครั้งที่2เนาะแล้วก็กด skill Tidal Assault คว่ำหนึ่งสลับที่ แล้วก็ตีครั้งที่ 3 ต้องตีใส่ van นะครับผมแต่ถ้าเกิดได้ trigger ก็ให้แจกตัวนี้ตั้งแต่แรก แล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ตีครั้งที่ 4 ก็จะทำได้เหมือนกัน ดังนั้นคือถ้าเกิดเราโดนล็อกไปข้างหนึ่งอย่างเงี้ยก็ต้องมี Will Assault กับ Tidal Assault มันจะช่วยให้เราสามารถตีครั้งให้ครบ 4 ครั้งได้เหมือนกันนะครับผมเห็นแต่ว่าก็ต้อง วางบอร์ดให้ดีนิดนึงคือแบบเราต้องจับจังหวะให้ดี ดังนั้นก็จะมีหลายๆคนเนี่ยพยายามจั่วเจอ Will Assault แล้วพยายามลงหลัง van ไว้ก่อน ซึ่งพี่ชินก็แนะนำเหมือนกัน Will Assault พยายามลงหลัง van ไว้จะดีกว่านั่นเองนะครับผมแต่แน่นอนว่าถ้าเกิดเราไปเจอ Link Joker ที่มันล็อกเราสองข้างอันนี้ก็เลยตามเลยเถอะมันทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็คือตีให้ครบ4ครั้งไม่ได้แน่ๆนะครับผมมันยากมากๆเลยดังนั้นถ้าเกิดเจอ Link Joker ล็อกสักข้างหนึ่งเนี่ยเราจัดวางบอร์ดดีๆก็โอเคอยู่ แต่ถ้าเกิดเราเจอล็อกสองข้างนี่ทำใจ ดังนั้นนะครับผมอย่างที่บอกคือเวลาเล่นพยายามวาง Will Assault ไว้หลัง van ไว้ก่อน แล้วก็พยายามรักษา Tidal Assault ไว้ให้ได้มากที่สุดที่จะรักษาได้นะครับผมมันสำคัญมากๆเลยนั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดเจอ Link Joker ก็อย่าพยายามรีบลงแถวหน้ามากเดี๋ยวเขาก็จะไล่ตีเราก็อาจจะลงแถวหน้าไว้ก่อนอย่างเงี้ยแถวหลังไม่ต้องรีบลงเผื่อเราต้องเก็บที่ไว้ให้ Will Assault ช่วยหรือว่าลง Web Shooter มาเล่นอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ step นั่นเอง แต่สุดท้ายก็คือพยายาม break ride ให้ได้ เพราะว่าการ break ride เนี่ยเป็นอะไรที่กดดันคู่แข่งได้ดีมากได้ดีมากๆ ช่วงต้นเกมก็ไม่ต้องรีบลงนะครับผมให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยตีหรือยิงเราทิ้ง คอยกะจังหวะให้ดีๆ ลงแค่แถวหน้าไปไล่ตีก็พอ เพราะว่า deck นี้คือพี่ชินเนี่ยใส่ตัวตีง่ายมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Web Shooter กองโจร Web Shooter ปืนคู่นะครับผม แล้วก็มีตัวไททันที่ตีง่ายทั้ง 3 ตัวเลย คือแบบเอามาตีง่ายๆไปก่อน เร่งตีเร่งกดดันคู่แข่งจะตีเรียวตี van ก็แล้วแต่ พยายามตัดเกมคู่แข่งเรื่อยๆนะครับผม เน้นการตีง่ายๆไว้ก่อน เราอาจจะไม่ตีรัวเท่ากับสายที่แบบว่าสายพวกเดียมันทิสหรือว่าสายที่ใส่พวกตัวอื่นที่มันเร่งการโจมตีได้มากกว่านี้ เพียงแต่ว่าเราจะเน้นเล่นง่าย แล้วก็เน้นตีกดดันคู่แข่งเรื่อยๆนั่นเอง เราจะพยายามทำให้ break ride มีประสิทธิภาพสูงสุด หรือว่าการใช้ limit break 4ของ Tetra-drive เกิดง่ายที่สุดนั่นเองนะครับผม ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นแนวทางการจัด deck ของสายนี้นั่นเองนะครับผมก็อยากให้ลองไปเล่นกันดู มันจะมีสถานการณ์ต่างๆที่แบบว่าจะต้องลองสู้ดูถึงจะรู้จริงๆว่าต้องรับมือยังไง เพียงแต่ว่าเราก็จะมี combo ต่างๆ ไว้รองรับมือว่าถ้าเกิดเจอสถานการณ์อย่างนี้ทำยังไงดี ถ้าเกิดเจอเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมืออย่างนี้ทำไงให้ได้ limit break 4ได้ ก็ต้องไปฝึกฝนกันนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินกับการ review คนต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย